โอ้มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้าแม่จ๋ายายจ๋ารอบรองชนะเลิศในประเภท 40 ใบพายครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจากเอ๋ยจากนารายณ์ครับเรือดังเรือดีจากเสาให้สระบุรีอยู่ร่องน้ำแดงเจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนเมืองปทุมธานีในนามว่าสิงห์ปทุมครับอยู่ที่ว่าสิงห์ปทุมร่องน้ำน้ำเงินดูที่ว่าไอ้หมาบ้าไอ้หมาบ้ามันจะไล่กัดได้ไม่ได้จะไล่กัดได้ไม่ได้ไหนเมื่อจักรนารายณ์จักรนารายณ์กลัวโดนกัดครับกลัวโดนกัดก็เริ่มตะกุยตะกายเริ่มตะกุยตะกายจะพายหนีแต่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ไหนเมื่อสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมได้ท่าได้ทีเริ่มจะบดจะบี้จะบดจะบี้จะขยี้ได้หรือไม่ได้
เดี๋ยวก็รู้ครับว่าไอ้หมาบ้าจะไล่ตะคุบได้หรือไม่ไหนเมื่อสิงห์ปทุมไล่อัดแล้วสิงห์ปทุมไล่อัดแล้วจักรนารายณ์จักรนารายณ์ไม่ยอมครับจักรนารายณ์ไม่ยอมแน่ครับเพราะจักรนารายณ์หมายมั่นเป็นมือว่ามาสนามพิมายจักรนารายณ์จักรนารายณ์ต้องของช่วยให้ได้ทั้งเรือเล็กและเรือ40และ55เดี๋ยวก็รู้ว่าจะได้ไม่ได้เพราะจักรนารายณ์คุมสถานการณ์ดูโดยเฉพาะผันหน้าขาวผันหน้าขาวเปิดเล็กน้อยและปานกลางเปิดเล็กน้อยและปานกลางไม่มากไม่หมายครับจักรนารายณ์ยังคุมสถานการณ์อยู่หันไปมองคู่แข่งขันหันไปมองคู่แข่งขันแล้วนึกอยู่ในใจว่าเราจะเปิดตอนไหนดีเราจะเปิดตอนไหนดีถ้าจะเปิดก็เปิดนะครับเพราะว่าให้พายให้พายแต่มันไหวก็ให้สองเที่ยวแต่ไม่ไหวจริงก็เหลือเที่ยวเดียวก็เหลือเที่ยวเดียวแต่สร้างเซอร์ไพรส์หน่อยว่าแล้วจักรนารายณ์เข้าหลักสุดท้ายแล้วผันเลย
จักรนารายณ์กลัวความพ่ายแพ้ก็บอกว่าพายหนีอย่างเดียวครับว่าจักรนารายณ์ขยโยกหนีอย่างเดียวสิงห์ประทุมก็ไม่ย่นไม่ย่อไม่ต่อไม่แต่ทีมงานไอ้หมาบ้ารุ่มน้ำยมโดยพี่ณรงค์บอกว่าเที่ยวนี้เอาเลยพายแรงพายแรงแต่จี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้จักรนารายณ์หนีเข้า เส้นไทย
ท่านผู้ชมที่เคารพครับผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 53 รอบรองชนะเลิศ 40 ทั่วไป ทีมที่ชนะได้แก่ ทีมจากนารายณ์ร่องน้ำแดงเข้าไปยืนรอผู้ชนะในคู่ที่ 2 ครับ
ใช่
สิงห์ปทุมก็จะไปชิงที่ 3 กับผู้แพ้ในคู่ต่อจากนี้ครับ